สวัสดีครับ สวัสดีช่วงอากาศหนาวๆกับลมแห้งๆนะครับ หลังจากที่ลมแห้งๆนะครับสิพามาเบิ่งหอมด้วยครับว่าลักษณะใบมันสิอยู่ในสภาพปกติบ่นะครับ ไปเบิ่งกันครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่แหละครับ จากใบหอมงามๆครับ ถืกลมครับถืกลม เป๋ไปทางซ้ายเป๋ไปทางขวาครับ เบิ่งเอาครับ ก็เลยว่า เฮาก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เพราะว่าสภาพอากาศเป็นจังซี่นะครับนี่เห็นบ่ครับ แต่ก็ยังพอมีอันใบที่ ยอดมันนะครับ ก็ยังพอได้แข็งแรงอยู่นะครับ นี่ แหละครับ หอมเลยครับ มาให้เบิ่งหอมเลยในสภาพที่อากาศ ลมแห้งๆนะครับลมแห้งๆ พอดีบ่ได้เฮ็ดหยังกั้นไว้นะครับบ่ได้เฮ็ดพวกอันแนวบังลมนะครับ สภาพใบมันก็เลย เท่าตามที่เห็นนี่แหละครับ ตามที่เห็น ส่วน กระถางพวกนี้นี่นะครับ กระถางคือกำลังจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ขยายพันธุ์ ที่แนมเห็นอยู่ในขวดนี่บ่แม่นน้ำหวานนี่ครับบ่แม่นน้ำหวานครับ แต่เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็เฮ็ดไว้พอได้ ใส่ฉีดพวกพืชผักต่างๆ อยู่ในโคกหนองนานี่แหละครับนี่ แหละครับมาให้เบิ่งนะครับ การขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เพื่อให้ท่านกับหน้าฝนต่อไปครับหน้าฝน ก็เพื่อมีลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ สั่งเพิ่มเติมเราก็ขยายไว้ก่อนนะครับ ใครสนใจครับติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้เข่งละ100นะครับเข่งละ100 บาทเท่านั้นครับ บ่แพงครับ บ่แพงสามารถใส่ได้หลายปีครับ กระถางหนึ่งใส่ได้หลายปีนะครับ